สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้อง จุ๊บแจงรถมือสองนะคะ วันนี้ก็น้องแจงจะพาทุกๆคนนะคะ มารับชมรีวิวรถเข้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าวันนี้น้องแจงขอเอาใจวัยรุ่นสายซิ่งนะคะ ใครที่มองหารถสายซิ่งอยู่บอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดนะคะ ตามน้องแจงกันมาเลยค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามารับชมรีวิวรถเข้าใหม่กันดีกว่านะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ น้องแจงก็มาพร้อมกับเจ้าตัว รีโว่ 4 ประตูนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวเตี้ยนะคะ ใครที่มองหารถ รีโว่ 4 ประตูตัวเตี้ยอยู่บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ต้องจัดแล้วนะคะ มาพร้อมกับสีดำดุดันนะคะ ดูแบบ สุขุมนุ่มลึกด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คือหล่อมากๆเท่มากๆเลยนะคะ ใครได้เป็นเจ้าของนี่คือไม่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวมารับชมรอบๆคันไปพร้อมกันเลยนะคะ ในส่วนของ รีโว่คันนี้นะคะ บอกก่อนนะคะว่าเขาเป็นตัว 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ เครื่อง 2.4 J Plus นะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 2017 นะคะโหปียังถือว่าใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ใครมองหาอยู่ก็ต้องรีบจัดรีบจองกันแล้วนะคะ ในส่วนของด้านหน้ากันก่อนดีกว่านะคะ นี่ ให้ดูไฟหน้าเลย ดูไฟหน้าของเขานะคะ นี่ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของเขานะคะจะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ นี่ค่ะ ไฟแบบใสกริบเลย บอกเลยว่าไฟใสมากๆเลยนะคะ ส่องสว่างมากๆนะคะคันนี้ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้าดีกว่า กระจังด้านหน้าของเขาจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ คิ้วฝากระโปรงก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ มี ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะ มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าถึงแม้ว่ารถคันนี้จะเป็นรถกระบะนะคะ แต่ก็ให้ความ เขาเรียกอะไรอะความหรูหราเหมือนรถเก๋งเลยนะคะ ให้แบบเขาเรียกอะไรอะในส่วนของกระจังหน้ากระจกมือเปิดอะไรนี่คือจะเป็นโครเมียมหมดเลยนะคะ ค่ะมาต่อด้านข้างกันดีกว่านะคะ นี่ ในส่วนของด้านข้างดีกว่าค่ะล้อของเขานะบอกเลยว่าเปรี้ยวมากนะคะล้อนี้ สวยมากๆนะคะเป็นเขาเรียกเป็นล้อแม็กแต่งนะคะอันนี้เราเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะเดิมๆของเขาจะเป็น ล้อกระทะนะคะแต่นี่คือเราเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ นี่ ยางก็จะเป็นปี 2022 ทั้ง4เส้นเลยนะคะแล้วก็ขนาด หน้ายางนะคะจะอยู่ที่245 45 R18 นะคะนี่แม็กเขาจะเป็นสีส้มนะคะ โอ้ดูเปรี้ยวดูแบบซิ่งมากเลยนะคะใครสนใจอยู่ต้องรีบจัดแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่นะคะแล้วก็ ในส่วนของกระจกมองข้างบ้างดีกว่า กระจกมองข้างนะคะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมาให้ด้วยนะคะ มือเปิดของเขาก็เป็นโครเมียมทั้ง4บานเลยนะคะ สีดำก็เป็นสีที่เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสีที่ดูแลง่ายเหมือนกันนะคะแล้วก็ดูดุดันพอแต่งแบบนี้บอกเลยว่าดูขึ้นมากเลยนะคะ นี่ด้านท้ายกันบ้างดีกว่า ด้านท้ายก็ในส่วนของ มือเปิดบานท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะมาพร้อมกับ ไฟเบรกดวงที่3ให้นะคะนี่ค่ะตัวสัญลักษณ์อะไรเอ่ยอะไรก็ยังอยู่ครบนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทางร้านของเรานะคะได้มีการ พ่นกันสนิมให้ใหม่แล้วนะคะลูกค้าสามารถใช้งานได้แบบ ยาวๆเลยนะคะนี่ไม่ต้องทำเพิ่มเราทำให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครนะคะที่สนใจ รถกระบะ4ประตูอยู่นะคะบอกเลยว่าคันนี้ก็เป็นอีกคันที่หล่อเหลามากๆเลยนะคะรอบๆคันบอกเลยว่าหล่อจริงๆนะคะคันนี้สำหรับคันนี้นะเดี๋ยวตามน้องแจงมาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะตามมาเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของ ภายในคันนี้นะคะก็จะเป็นโทนสีดำนะคะแล้วก็อย่างที่เห็นคือเบาะของเขาจะเป็นแบบเบาะผ้านะคะเบาะผ้า เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะดูที่แผงประตูกันก่อนนะคะในส่วนของแผงประตูบอกเลยว่าร่องรอยคือน้อยมากๆเลยนะคะแล้วก็ สามารถเขาเรียกอะไรปรับกระจกมองข้างได้ด้วยนะคะแล้วก็มี ตัวเซ็นทรัลล็อกมีในส่วนของ สวิตช์กระจกด้วยนะคะอันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ นี่ดูภายในกันดีกว่า ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ power นะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ5 สปีดนะคะมี Eco Mode Power Mode ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เครื่องเล่นนะคะก็มีพวกวิทยุอะไรอย่างนี้มีหมดเลยนะคะ AUX แล้วก็ USB ได้ด้วยนะคะนี่ มีกล้องให้ด้วยนะคะ มีกล้องหน้าให้ด้วย <laughs> อันนี้ได้พร้อมกล้องเลยนะคะ ภายในนี่คือบอกเลยว่าค่อนข้างกว้าง แล้วก็เราล้างซักทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลยนะคะ ที่สำคัญ รถคันนี้เป็นปี 2017 นะคะ แต่ว่าไมล์ของเขานั้นบอกเลยว่าน้อยมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ไมล์แค่ 60,000 กิโลเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าเป็นไมล์แท้แน่นอน รถออกห้างป้ายแดงมือเดียวแน่นอนค่ะ ลูกค้า สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงๆได้นะคะ เดี๋ยวมาดู ด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของด้านหลังเองนี่คือบอกเลยว่า ร่องรอยการใช้งานนี่คือค่อนข้างน้อยจริงๆนะคะ เหมือนไม่ค่อยได้ทุกสาวเท่าไหร่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่อีกหนึ่งจุดนะคะ นี่ให้ดู เห็นไหมว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรถกระบะก็ตามนะคะ เขาก็จะมีในส่วนของ ที่เสียบคาร์ซีทแบบ ISOFIX มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไปไหนมาไหนคือลูกเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนด้วยเนาะ แค่ภายในภายนอกนี่คือบอกเลยว่ากินขาดมากเลยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ให้ดูอีกรอบนึง ใครที่สนใจคันนี้อยู่ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ มา เดี๋ยวน้องเจงให้ดูรอบๆคันอีกรอบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้องเจงสรุปให้อีกทีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นกระบะ Toyota Revo นะคะ 4 ประตูนะคะ เครื่อง 2.4 J Plus นะคะ เป็นรถปี 2017 นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าลูกค้าได้ไปนี่คือซิ่งได้เลยนะคะ เราจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ ยางเป็นปี 22 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพนี่คือแบบ เหมือนป้ายแดงเลยนะคะ ไมล์น้อยมากเพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ใครนะคะที่สนใจคันนี้อยู่ก็ติดต่อสอบถามน้องแจงเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0952570196 นะคะ 0952570196 นะคะ หรือหากว่าจะมาชมรถหรือทดลองขับก็มาได้นะคะ ที่ร้านของเรานะคะ ร้านของเราอยู่ที่ ถนนเลี่ยงเมืองนะคะ ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ แล้วก็ จัดส่งรถให้ฟรีเลยนะคะ ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่มีค่าดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับคันนี้ก็ ประวัติเครดิตดีก็สามารถออกรถแบบ0 บาทได้เลยนะคะ ใครสนใจอยู่ก็ติดต่อสอบถามน้องแจงเข้ามาได้นะคะ ก่อนจบรีวิวคันนี้นะคะน้องแจงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่ช่องจุ๊บแจงรถมือสองนะคะ วันนี้ก็น้องแจงขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เป็นคันไหนนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้แจงขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ